วันนี้การพาทุกคนมาที่วัดอรุณราชวราราม หรือเรียกสั้นๆว่าวัดอรุณ ซึ่งตอนนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่งชุดไทยมาถ่ายรูปบริเวณพระปรางค์วัดอรุณเป็นจำนวนมาก ทำให้ร้านเช่าชุดไทยได้รับอานิสงส์นี้ไปด้วย วันนี้การนั่งเรือธงส้มจากท่าน้ำนนท์ไปท่าพรานก ค่าโดยสารคนละ 16 บาท หรือถ้าใครกลัวร้อนก็แนะนำให้นั่งเรือปรับอากาศนะคะ และตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือพรานกแล้วนะคะ วันนี้การไม่ได้มาคนเดียว แต่พาแม่กับน้ามาด้วย หลังจากถึงท่าเรือแล้ว เราก็รีบเดินไปที่เรือข้ามฟาก เพื่อที่จะไปยังท่ามหาราช ตอนนี้เรือก็กำลังจะออกพอดี ค่าเรือเราค่อยไปจ่ายที่ท่ามหาราชนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงท่ามหาราชแล้วนะคะ ค่าโดยสารคนละ 4 บาท 50 สตางค์
เดินมาเลยเดินมาเลย
บริการเรือข้ามฟากเปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ถ้ามีสัมภาระก็จะคิดเพิ่มตามราคาที่ประกาศไว้ไม่เกิน 15 บาท จากนั้นก็ขึ้นมาที่ชั้น 2 โครงการท่ามหาราช แล้วเดินมาที่ร้าน Sense of Thai วันนี้การจองคิวไว้ตอน 11 โมงตรง พอเข้ามาในร้านก็จะเจอแกลเลอรี่รูปภาพ ชอบสีไหนก็เลือกได้เลยนะคะ เพราะทางร้านมีสีพาสเทลหวานๆให้เลือกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้แม่กับน้าก็กำลังเลือกสีชุดกันอยู่ ค่าเช่าก็จะอยู่ที่ 600-800 บาท พร้อมเครื่องประดับ
พี่คะมันมี rate ราคายังไงบ้างนะคะ
นี่อันนี้แพงหน่อย
600 700 800เอา800
800 นี่เห็นสีนี้ก็ได้เนาะ
นี่คือ800ใช่
อืม
โอเคค่ะ
หลังจากเลือกผ้าถุงและผ้าสบายเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีพี่ๆทางร้านช่วยแต่งตัวให้ แล้วก็จัดเซตเครื่องประดับให้เราเลือก นอกจากนี้ก็มีกระเป๋าถือ ซึ่งรวมอยู่ในราคาแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะคะ หากต้องการทำผมด้วยทางร้านจะคิดเพิ่มคนละ 100 บาท
โอ้ยสวยแล้วนะ เอาสีเงินเงินแบบกันไหม
นอกจากนี้ทางร้านก็มีบริการถ่ายภาพโดยช่างภาพมืออาชีพ ซึ่งจะมีค่าบริการเพิ่ม 2,600 บาทต่อ 1 ชั่วโมง สามารถถ่ายภาพได้ไม่เกิน 5 ท่าน
นี่ก็ลืมกระเป๋า อันนี้ก็คืออยู่ในเซ็ตแล้วนะคะ 800 บาท ก็จะมีทั้งสบายแล้วก็ผ้าถุงนะคะ แล้วก็เครื่องประดับแบบนี้นะคะ ส่วนรองเท้าอะค่ะ คือใครจะเตรียมมาเป็นแบบถุงเท้าผ้าใบเอ้ยรองเท้าผ้าใบแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นใครจะเอา รองเท้าส้นสูงหิ้วกระเป๋ามาอย่างนี้ แต่ก็จะพะรุงพะรังแบบนี้นะคะ ทุกคน ไปไหน จะไปไหน
ตอนนี้เราก็เดินมาที่ท่าเรือ ซึ่งเราจะนั่งเรือเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทไปยังวัดอรุณ ค่าเรือคนละ 30 บาท ระหว่างรอเรือเราก็เก็บภาพบรรยากาศกันก่อน ที่อยู่หน้าเราก็เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ เช่าชุดจากร้านเดียวกันเลย ตอนนี้เรือก็กำลังจะเทียบท่าแล้ว เรานั่งไปอีก2ท่าก็ถึงวัดอรุณ การเลยเลือกนั่งใกล้กับทางออก เพื่อจะได้สะดวกเวลาลงเรือ ตอนนี้ก็เห็นพระปรางวัดอรุณแล้วนะคะ แม่กับน้าก็ดูจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ ส่วนช่างภาพที่เรานัดไว้ก็จะมารอรับที่หน้าประตูทางเข้าเลยค่ะ
นะคะช่างภาพของเราชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแบ็คครับ
ชื่อน้องแบล็กนะคะ เราจะอยู่กับน้องแบ็ค1 ชั่วโมงเต็มนะคะ ที่วัดอรุณนะคะ ก็คนไทยเข้าฟรีนะคะ ต่างชาติ100 บาท สำหรับวันนี้นะคะ กันก็จะพามาเก็บบรรยากาศ การมาถ่ายภาพ1 วันนะคะ
แม่ ถือกระเป๋ามาไว้ หนึ่งสองสาม โอเคแม่มองไปทางโน้นโอเคมองไปตรงๆยิ้ม มองไปทางพี่การก็ได้หนึ่งสองสาม เยอะไป เชิดหน้าขึ้นนิดเดียวแต่ว่ามองมาทางผม โอเค
นี่นะคะ ช่างภาพนอกจากจะถ่ายรูปแล้วนะคะ ออกแบบท่า ถ่ายภาพให้เราแล้วนะคะ ก็ออกแบบกระเป๋าให้เราด้วยทุกคน อันนี้เรากำลังจะไปถ่ายแถวๆรอบพระอุโบสถ เราถ่าย outdoor เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปถ่ายแบบว่า บรรยากาศแบบว่าเย็นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สวยค่ะ
โอเคแป๊บนึงนะครับขอไหว้รอบหนึ่ง โอเคสวย หนึ่งสองสาม โอเคครับ หนึ่งสองสาม โอเคขออีกรอบหนึ่งนะครับยิ้มไว้หนึ่งสองสาม โอเคมองออกข้างนอกรอบหนึ่ง ใช่ครับประมาณนั้นประมาณแม่ ยิ้มไว้นะ หนึ่งสองสามค้างไว้ก่อนนะ โอเคหนึ่งสองสามข้างซ้ายแตะไว้ที่ติ่งหูตัวเอง แขนวางไว้บนเข่าสองข้างโอเคประมาณนั้นสองสาม รูปจะส่งทาง Google Drive ครับให้ดาวน์โหลด ไม่เกินปกติตามกฎของร้านคือไม่เกิน7 วันปกติเพราะว่าต้องไปทำสีกับทำแสงหน่อยหนึ่งคือมี retouch บ้างแต่ว่า retouch ไม่ได้หนักถึงขั้นที่แบบว่า shape V shape อะไรขนาดนั้นคือแบบแค่ทำให้แบบผิวเนียนนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมถ่ายพยายามให้แบบให้มันสว่างไว้หน่อยนึงเพราะว่าเวลาไปดึงมันดึงง่ายกว่าแต่ว่าด้วยความที่ว่าแดดบ้านเรามันแรงอยู่แล้ว มันก็เลยแบบว่ามันไม่ได้ทำให้เราแบบดำขนาดนั้นจริงๆแต่เอาง่ายถ้าเทียบกันผมชอบถ่ายคนผิวแทนมากกว่า
เหรอ
เพราะว่าคนผิวขาวทำยาก
มันซีดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่คือสำหรับบ้านเรามันสว่างไป แต่ถ้าบ้านเราผิวประมาณอย่างของเราคือมันง่าย
แล้วว่าหนึ่งลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยคนต่างชาติหรือว่า
ร้อยละ80คือคนต่างชาติครับ
อืมส่วนใหญ่เป็นประเทศอะไรคะที่มา
ส่วนใหญ่ที่เป็นฮ่องกงครับเป็นฮ่องกงซะส่วนใหญ่รองลงมาก็จะเป็น
อ๋อ อืม
สัก เพื่อนบ้านเช่นสิงคโปร์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับไต้หวันแต่ว่าที่เจอน้อยมากๆคือ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
จีน
จีนโอ๊ยไม่น่าเชื่อเนาะ
เพราะว่าจีนบางทีที่นี่เขาแบบมีช่างภาพของที่เป็นช่างภาพคนจีนหรือเขาจะ contact ฝั่งนู้นมากกว่ามันง่ายกว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ของเราจะได้ชาติที่แบบว่าคุยภาษาอังกฤษคล่อง มากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวจีนเขาจะคุยจีนมากกว่าไม่คุย
อ๋อ อันนี้เราจะไปตรงไหนต่อนะคะ
ไปด้านหน้าครับไปตรง
ระวังนะ
รูปปั้นร2
อ๋อ คราวนี้เราก็จะไปเจอแดดอีกนะจ๊ะ
ช่วงไหนที่คนเยอะเราก็จะแบบไม่รอเพราะว่าจะเสียเวลาลูกค้ายกเว้นว่าลูกค้าจะ
อืม ใช่ใช่
request แบบ มุมนี้ฉันอยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าฮะ
ง่ายกว่าเพราะไม่งั้น เวลา1 ชั่วโมงจริงมันก็ถ่ายแทบไม่ทันอยู่แล้ว
อ่าฮะอันนี้ก็คือแพ็กเกจการถ่ายค่าถ่ายรูปเนี่ย2,600 2,600นี่ก็คือไม่เกิน5 คน
ใช่ครับไม่เกิน5 คนครับ
แม่เรียกค่ะแม่อยากเรียกแม่เรียกแม่อยากได้
อ๋อแม่ได้ตรงนี้ใช่ไหม ได้ครับแต่ว่า
หน้าประตู ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ1 ชั่วโมงเต็มค่ะได้ภาพแบบเป็นยังไงบ้างแม่ชอบไหม
ชอบหมายความว่าเลย
นี่นะคะติดต่อได้ติดต่อถ่ายภาพได้ที่ไหนนะคะ
ขอบคุณครับ Sense of Thai เลยครับ
อยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงท่า ที่ท่ามหาราชครับผมเป็นตึก
อ่าฮะโครงการจะอยู่ที่ชั้น2 นะคะถ้าเกิดว่าใครอะค่ะที่จะมาที่วัดอรุณนะคะแล้วก็สนใจที่จะแต่งตัวแบบนี้แล้วก็มีช่างถ่ายภาพแล้วก็มีรูปสวยๆลงโปรไฟล์นะคะก็ติดตามได้ที่เพจของ
ชั้น 2นะครับ Sense of Thai เลยครับ
โอเคค่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรา3คนได้ถ่ายรูปกัน 200 กว่าภาพ คุ้มค่าและประทับใจมากๆ ถ้าใครสนใจที่จะมาถ่ายรูปแบบเราสามารถสอบถามได้ที่เพจ Sense of Thai นะคะ ส่วนการเดินทางมาไม่ยากเลยค่ะ ถ้าไม่นั่งเรือก็สามารถขับรถมาจอดได้ที่โครงการท่ามหาราช หรือนั่ง MRT มาลงสถานีสนามชัย ประตูทางออกที่ 1 และต่อแท็กซี่มาประมาณ 5 นาที จากนั้นเดินขึ้นมาที่ชั้น 2 ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าไปจนถึง 18:30 น.และนี่คือ One Day Trip ของการในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้การด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ